เรายังอยู่กันภายในสวนนกของศูนย์ศิลปาชีพบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันต่อนะครับ กับนัก drift หนุ่มที่ขออาสาพาคุณแม่มาเที่ยวในวันนี้ครับ
คุณแม่เคยคิดว่าอยากจะแบบพอเถอะลูกอะไรเงี้ยแม่มีไหมมี feel นั้นไหมแม่
ไม่ไม่มีค่ะเพราะว่าถ้าลูกใจรักแล้วต้องปล่อยอะค่ะไม่มีอยู่แล้ว
อืม คุณแม่จัดเต็มเลย
จะเต็มจะเต็ม
เพราะว่ายังไงถึงยังไงก็คิดว่าห้ามเขาไม่ได้แล้วค่ะเขามาถึงจุดนี้แล้วเขาก็
อืม เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วแม่ไม่ธรรมดาแล้ว
ต้องเดินดำเนินต่อไปอยู่แล้ว
และสำหรับสถานที่สุดท้ายนะครับที่เรียกว่า next station นะฮะหรือว่า
Next station
last stop ของเรานะครับก็คือศูนย์ศิลปะหัตถกรรมนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ทางด้านซ้ายของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
อย่างที่เวลาพัดบอกว่าพ่อเนี่ยเวลาที่ไปนั่งเขาบอกว่าพ่อบอกว่าตรงนี้ต้องแก้หรืออะไรเงี้ยพ่อเขารู้ได้ไงเคยถามไหม
พอเวลาเขาดูเนี่ยแล้วเขาเคยชอบเขาเลยศึกษาดูว่าเอ้ยรถมันควรจะไปยังไงไอ้เวลาเราขับอะเราก็รู้ว่าเรา drift แต่ drift แล้วอาการรถมันเป็นยังไงควันออกเยอะไหมเสียงเครื่องเป็นยังไงเต็มลายไหมควันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเออควรจะเดินทางนี้เพื่อให้ออกไปได้กว้างอ่าแล้วก็พลิกตรงช่วงนี้ช่วงนี้อะไรเงี้ยเวลาแข่งเขาก็จะมาคอยบอกว่าเอ้ยตอนนี้คะแนนเราเป็นยังไงเราวิ่งเนี่ยเราได้เปรียบเสียเปรียบเขายังไงอยู่
โอ้โหเรียกว่าทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่นะ
เราควรจะ ใช่
คุณแม่นี่อยู่แผนกกองเชียร์เลย
ใช่ผมว่านี่อยู่หน้าเส้นก็คอยมาช่วยฉีดน้ำคอยพัดคอยอะไรให้ตลอด
อ่า โอ้โหสุดยอดมาก ปกติพัดเนี่ยบอกรักคุณแม่บ้างไหมครับ
บอกนะ
บอกไหม
เขาสื่อไงรู้ไหมคะ
บอก
ฮะ
ทุกครั้งที่เจอกันที่ว่าทุกถึงทุกวันนี้ถ้าเจอกันเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เราก็จะ แบบอะไรอะทักทายกันแล้วเขาก็จะหอมทั้งพ่อทั้งแม่แต่ห่วงความในใจที่แบบคำว่ารักนี่มันเผลอนะคะแต่ถ้าบอกว่าคำที่ออกมาจากจิตใจเนี่ยมันน่าจะเป็นห่วงมากกว่าแล้วใครจะเตือนอยู่ตลอดในเรื่องขับรถในเรื่องทุกอย่างค่ะที่เขาไปอะไรเงี้ยกลัวอันตรายอะไรเงี้ยจะคอยเตือนเขาตลอด
ครับ ครับ เรียกว่ารู้สึกได้เลย
ค่ะ
สำหรับวันนี้คงต้องบอกนะครับว่าคอคนรักรถเทปพิเศษกับผมนัทเสรจันทร์
แม่
คงต้องลาไปก่อนแน่นอนครับอย่าลืมครับบอกรักแม่บอกรักให้สุดและบอกรักให้ทุกวันวันนี้นัทเสรจันทร์และคอคนรักรถลาไปก่อนสวัสดีครับ
ในสัปดาห์